แอปคุณภาพอากาศ มันบอกปกติครับ เกินเป็นเรื่องปกติครับท่าน
อ๋อที่เกินมาเป็นปกติ
ท่านประธานครับ อากาศสะอาดที่เราใช้หายใจเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่การร้องขอ แต่มันเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานครับ ที่เราพึงจะได้รับ เมื่อเช้าผมเปิดแอปมาดูครับ
เป็นยังไงครับ
แอปคุณภาพอากาศ มันบอกปกติครับ เกินเป็นเรื่องปกติครับท่าน
อ๋อที่เกินมาเป็นปกติ
ครับ องค์การอนามัยโลกครับท่านประธาน เขากำหนดค่าความปลอดภัยของ PM ไว้ที่ 5 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่บ้านเราก็ 5 เหมือนกันครับ
ห้าอะไรครับ
มากกว่าชาวบ้านเขา 5 เท่าครับท่านประธาน
โอ้เยอะขนาดนั้น
พออาจารย์เสน่ห์พูดถึงบุหรี่แล้วเนี่ย ผมก็นึกอยากเหมือนกันนะครับอาจารย์
อ่ะคิดว่า
อยากเสริมครับ ในวันที่มีฝุ่นมากๆเนี่ย เทียบเท่ากับเราสูบบุหรี่5 ตัวเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ ลูกๆหลานๆเราไปโรงเรียนเนี่ย เหมือนเขาสูบบุหรี่ตั้งแต่อนุบาล แล้วโตมาเขาจะเป็นยังไงครับ
สภาทอล์ค